สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปภัสสร พินิจจิตร รหัส 11663046200 8-9 จะเริ่มด้วยการสร้างตารางแรกด้วยตารางคลาสค่ะ เริ่มด้วย class ID กำหนดให้เป็น number ตามด้วย primary key แล้วก็ตามด้วย day of week กำหนดให้เป็นวาชา 2 ค่ะ กำหนดให้ 10 ต่อไปตามด้วย time start ใช้ time stamp ค่ะ ต่อไป time end ทำการสร้างตารางแรกค่ะ ในตารางคลาสจะมี 4 คอลัมน์ค่ะ คือ Class ID Day of Week Time Start แล้วก็ Time End ค่ะ เป็นตารางที่ 2 ค่ะ คือตาราง Classroom คือ Room ID กำหนดให้เป็น number ห้ามมีค่าว่าง ตามด้วย primary key ต่อไปคือ class ID กำหนดให้เป็น number เหมือนกัน ต่อไปคือ room อันนี้กำหนดให้เป็นวาชา 2 ค่ะ กำหนดให้เป็น 10 ต่อไปคือ constraint ค่ะ constraint แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เอาไว้เรียก ชื่อที่เอาไว้แจ้ง error ค่ะ ถ้าเกิด error จะใช้ชื่อนี้ในการแจ้ง ก็คือ classroom room แล้วก็ต่อไปคือสิ่งที่เราต้องการกำหนด ก็คือ foreign key แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ ก็คือ class ID แล้วต่อไปคือ reference แล้วก็ตามด้วย class reference คือสิ่งที่เราต้องการลิงก์ ต่อไปคือ class ID ก็คือคอลัมน์ reference ทำการสร้างตารางที่ 2 ค่ะ คือตาราง Classroom จะมีจำนวน 3 คอลัมน์ คือ Room ID Class ID แล้วก็ Room ค่ะ ต่อไปทำการสร้างตารางที่ 3 ก็คือ Class Teacher Teacher เริ่มด้วย Teacher กำหนดให้เป็นวาชา 2 ค่ะ จำนวน 50 แล้วก็ห้ามมีค่าว่าง ต่อไปตามด้วย Class ID กำหนดให้เป็น Number ต่อไปคือ Room ID ต่อไปคือ Constraint เหมือนกัน ก็คือ Class Teacher แล้วก็ตามด้วย foreign แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ก็คือ class ID ก็ตามด้วย reference ก็คือ class แล้วก็ตามด้วย class ID ทำการสร้างตารางที่ 3 ค่ะ สร้างตารางที่ 3 แล้วนะคะ คือตาราง class teacher จะมีจำนวน 3 คอลัมน์ คือ teacher class ID แล้วก็ room ID ค่ะ ต่อไปเป็นตารางที่ 4 คือ student ค่ะ เริ่มด้วย student ID กำหนดให้เป็นวาชา 2 จำนวน 14 ก็ตามด้วย name คือชื่อนักเรียน กำหนดให้เป็น 50 ทำการสร้างตารางที่ 4 ค่ะ จะมีจำนวน 2 คอลัมน์ คือ student ID กับ name ค่ะ ต่อไปคือตารางที่ 5 ก็คือตาราง subject ค่ะ เริ่มด้วย subject ID กำหนดให้เป็นวาชา 2 กำหนดให้เป็น 10 โอเค แล้วก็ต่อไปคือ subject name กำหนดให้เป็นวาชา 2 กำหนดให้เป็น 50 ต่อไปคือเครดิตนะ กำหนดให้เป็น number ทำการสร้างตารางค่ะ ตาราง subject จะมี 3 คอลัมน์ คือ subject ID subject name แล้วก็ credit ค่ะ ทำการสร้างตารางที่ 6 ค่ะ ก็คือ subject p ค่ะ เริ่มด้วย p id กำหนดให้เป็น number ค่ะ ต่อไปคือ subject id อันนี้กำหนดให้เป็นวาชา กำหนดให้เป็น 10 ต่อไปคือ p กำหนดให้เป็นวาชา 2 จำนวน 10 ต่อไปคือ constant ก็คือ subject แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ ก็คือ subject id subject ก็ subject id constant Subject ทำการสร้างตารางค่ะ จะมี 3 คอลัมน์นะคะ ทำการสร้างตารางต่อไปค่ะ คือ Register ต่อไปคือ Student ID ค่ะ กำหนดให้เป็นวาชา 14 ต่อไปคือเกรด PE กำหนดให้เป็นวาชา 2 จำนวน 2 ต่อไปคือ Subject ID กำหนดให้เป็นวาชา 2 จำนวน 10 แล้วก็ Constant Register PK Primary key แล้วก็ class ID แล้วก็ student ID student ID แล้วก็ subject ID ต่อไปคือ constant เหมือนเดิม นี่คือ register ตามด้วยคอลัมน์คือ class ID แล้วก็ reference คือ class แล้วก็ตามด้วย class ID แล้วก็ constant แล้วก็คือ register student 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 ID fk reference key แล้วก็ student ID student ID reference reference student student ID constant register แล้วก็ subject ID ตามด้วย subject ID แล้วก็ reference subject แล้วก็คอลัมน์ subject ID ทำการสร้างตารางค่ะ จะมีจำนวน 4 คอลัมน์ค่ะ คือ Class ID Student ID Grade แล้วก็ Subject ID ค่ะ อันนี้คือโมเดลของคลาสค่ะ อันนี้คือของ Classroom Class Teacher แล้วก็ Register Student Subject แล้วก็ Subject P ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ